สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krupu Channel นะคะ ในคลิปนี้ครูปูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหา ข้อที่ 1 เราจะต้องทำความเข้าใจโจทย์ โดยการอ่านและวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์ เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการหาคำตอบ ข้อ 2 วางแผนโดยกำหนดวิธีการที่จะใช้ในการหาคำตอบ ข้อ 3 ลงมือทำโดยการแก้โจทย์ปัญหาตามวิธีการที่ได้เลือกไว้ ข้อ 4 ตรวจสอบ โดยการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ว่าคำตอบถูกต้องหรือไม่ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะคะ ชมรมดนตรีต้องการซื้อเครื่องดนตรีราคา 256,000 บาท ชมรมดนตรีมีเงินอยู่แล้ว 100,500 บาท ชมรมดนตรียังขาดเงินอีกเท่าไหร่ จากโจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกคือ ชมรมดนตรีต้องการซื้อเครื่องดนตรีราคา 256,000 บาท ครูสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของกรอบสีชมพูได้แบบนี้นะคะ โจทย์กำหนดอันที่ 2 มาให้ก็คือ ชมรมดนตรีมีเงินอยู่แล้ว 150,000 บาทนะคะ ครูสามารถเขียนให้อยู่ในกรอบสีเหลืองได้แบบนี้ค่ะ แล้วโจทย์ถามว่าชมรมดนตรียังขาดเงินอีกเท่าไหร่ ครูมีเงินอยู่ในกรอบสีเหลือง แต่ว่าต้องการหาเงินให้ได้เท่ากับกรอบสีชมพู เพราะฉะนั้นครูจะต้องหาให้ได้เท่ากับกรอบสีชมพูก็คือครูจะหาส่วนที่มันขาดอยู่เนี่ยนะคะ ว่ามันขาดอยู่เท่าไหร่ ก็คือเส้นที่ครูขีดไว้สีเหลืองนี้นะคะ ดังนั้นครูจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เท่ากับ 256,000 ลบ 100,500 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำอันดับแรกเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกเลยนะคะ ก็คือชมรมดนตรีต้องการซื้อเครื่องดนตรีราคา 256,000 บาท ต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่ 2 คือ ชมรมดนตรีมีเงินอยู่แล้ว 100,500 บาทนะคะ ขีดเส้นใต้แล้วใส่เครื่องหมายลบค่ะ ต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะคะ โจทย์ต้องการถามว่าชมรมดนตรียังขาดเงินอีก แล้วก็มาแสดงวิธีการลบค่ะ เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ0ลบ0เท่ากับ 0 หลัก 10 0ลบ0เท่ากับ 0 หลักร้อย0ลบ5ลบไม่ได้ไปยืมหลักพัน หลักพันจาก 6 ยืมไปเหลือ 5 นะคะ หลักร้อยจาก 0 ก็จะกลายเป็น 10 ค่ะ เพราะฉะนั้นในหลักร้อยก็คือ 10ลบ5เท่ากับ 5 ใส่ลูกน้ำค่ะ หลักพัน 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 หลักหมื่น 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 หลักแสน 2 ลบ 1 เท่ากับ 1 ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ แล้วใส่หน่วยค่ะ หน่วยก็คือบาทนั่นเอง เวลาตอบให้นักเรียนทวนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะคะ และตอบเป็นเลขไทยค่ะ นั่นก็คือ ชมรมดนตรียังขาดเงินอีก 155,500 บาทค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ร้านทองขายทองรูปพรรณได้เงิน 3,90,800 บาท ขายทองแท่งได้เงิน 2,705,000 บาท ร้านทองขายทองแท่งได้เงินน้อยกว่าทองรูปพรรณกี่บาท โจทย์กำหนดให้อันแรกนะคะ เขียนให้อยู่ในกรอบสีชมพูได้แบบนี้เลย ก็คือขายทองแท่งขายทองรูปพรรณนะคะ ได้ 3,90,800 บาทค่ะ อันที่ 2 โจทย์กำหนดมาคือขายทองแท่งได้ 2,705,000 บาท คือสีเหลืองนะคะ ถามว่าขายทองแท่งได้น้อยกว่าทองรูปพรรณอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็คือส่วนที่น้อยกว่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาส่วนที่น้อยกว่าก็คือ เราจะหาได้จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เท่ากับ 3,90,800 ลบ 2,705,000 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนได้เมื่อกี้นี้นะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำอันแรกเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกเลยนะคะ ก็คือร้านทองขายทองรูปพรรณได้เงิน 3,90,800 บาท ต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่2นะคะ ร้านทองขายทองแท่งได้เงิน 2,705,000 บาทค่ะ ขีดเส้นใต้แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการถามค่ะ ก็คือร้านทองขายทองแท่งได้เงินน้อยกว่าทองรูปพรรณแล้วก็มาแสดงวิธีการลบค่ะ เริ่มลบที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย0ลบ0เท่ากับ0หลักร้อย หลักสิบ0ลบ0เท่ากับ0หลักร้อย8ลบ0เท่ากับ8ใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ ในหลักพัน0ลบ5ลบไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมที่หลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นจาก9ยืมไปเหลือ8นะคะ ในหลักพันก็จะกลายเป็น10เพราะฉะนั้นหลักพันก็คือ10ลบ5เท่ากับ5นะคะ หลักหมื่น8ลบ0เท่ากับ8หลักแสน0ลบ7ลบไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมที่หลักล้าน หลักล้านจาก3โดนยืมไปเหลือ2ค่ะ หลักแสนก็จะกลายเป็น10เพราะฉะนั้นในหลักแสนก็คือ10ลบ7เท่ากับ3นั่นเองค่ะ ในหลักล้านนะคะ2ลบ2ก็เท่ากับ0เราจะไม่เขียนนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นแล้วก็ใส่หน่วยค่ะ หน่วยก็คือบาท เวลาตอบให้ทวนสิ่งที่โจทย์ถามและตอบเป็นเลขไทยนะคะ ก็คือร้านทองขายทองแท่งได้เงินน้อยกว่าทองรูปพรรณ 385,800 บาทค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ โรงงานผลิตลูกปัดสีแดงและสีเขียวได้ 450,000 ลูก เป็นลูกปัดสีแดง 99,900 ลูก เป็นลูกปัดสีเขียวกี่ลูกนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกคุณครูเขียนได้แบบนี้นะคะ ลูกปัดทั้งหมดคือ 450,000 ลูก สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่2ก็คือเป็นสีแดงเนี่ย 99,900 ลูกนะคะ ส่วนที่เหลือถามว่าเป็นลูกปัดสีเขียวเท่าไหร่ก็คือส่วนที่เหลือนี้นะคะ ครูจะหาลูกปัดสีเขียวได้จากประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ ก็คือ 450,000 ลบ 99,900 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ อันแรกนะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ คือโรงงานผลิตลูกปัดสีแดงและลูกปัดสีเขียวได้ 450,000 ลูก สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่2ค่ะ เป็นลูกปัดสีแดง 99,900 ลูกค่ะ ขีดเส้นใต้แล้วใส่เครื่องหมายด้วยนะคะ ต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการถามค่ะ คือเป็นลูกปัดสีเขียว แล้วก็มาแสดงวิธีการลบนะคะ เริ่มลบที่หลักหน่วยเหมือนเดิม หลักหน่วยคือ0ลบ0เท่ากับ0หลัก10 0ลบ0เท่ากับ0หลักร้อย0ลบ9ลบไม่ได้นะคะ ไปยืมที่หลักพันค่ะ แต่ว่าหลักพันไม่มีให้ยืม หลักพันจะไปยืมที่หลักหมื่นนะคะ ในหลักหมื่นจากเลข5จะกลายเป็น4ค่ะ หลักพันยืมมาเป็น10นะคะ แต่ว่าเราให้หลักร้อยยืมไป1นะคะ ก็จะเหลือ9นั่นเองค่ะ ในหลักร้อยจาก0ยืมมาก็จะเป็น10นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ในหลักร้อยคือ10ลบ9เท่ากับ1ค่ะ ใส่ลูกน้ำ หลักพัน9ลบ9เท่ากับ0หลักหมื่นนะคะ4ลบ9ลบไม่ได้ไปยืมหลักแสนค่ะ หลักแสนจาก4เหลือ3นะคะ ในหลักหมื่นก็จะกลายเป็น14 14ลบ9เท่ากับ5นะคะ ในหลักแสน3ไม่มีตัวลบสามารถนำ3ลงมาเขียนได้เลย ก็คือ300,000แบบนี้นะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ แล้วใส่หน่วย หน่วยก็คือลูกนะคะ เวลาตอบนะคะ ก็คือเป็นลูกปัดสีเขียว 350,100 ลูกนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ปริมาณน้ำตาลที่ใช้ผลิตเครื่องดื่มมี 3,985,035 กระสอบนะคะ ใช้ในการทำอาหารกระป๋องมี 2,390,800 กระสอบ ปริมาณน้ำตาลที่ใช้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรก เราสามารถเขียนอยู่ในกรอบสีชมพูได้แบบนี้นะคะ ต่อไป อันที่ 2 ค่ะ ทำอาหารกระป๋องมี 2,390,800 กระสอบก็คือสีเหลืองนะคะ แล้วถามว่าปริมาณน้ำตาลที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ทั้งหมดก็คือเราเอา 2 อันนี้มารวมกันนะคะ สีชมพูกับสีเหลือง ดังนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ 3,985,035 บวกด้วย 2,390,800 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกเลยนะคะ ก็คือปริมาณน้ำตาลที่ใช้ผลิตเครื่องดื่มมี 3,985,035 กระสอบค่ะ เขียนอันที่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่ 2 นะคะ ก็คือใช้ในการทำอาหารกระป๋องมี 2,390,800 กระสอบค่ะ ขีดเส้นใต้แล้วใส่เครื่องหมายบวกด้วยนะคะ ต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการถามค่ะ คือปริมาณน้ำตาลที่ใช้ทั้งหมด ทั้งหมดก็คือเราจะเริ่มบวกที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย5บวก0เท่ากับ5ค่ะ หลัก10 3บวก0เท่ากับ3หลักร้อย0บวก8เท่ากับ8ใส่ลูกน้ำนะคะ หลักพัน5บวก0เท่ากับ5หลักหมื่น8บวก9เท่ากับ17นะคะ ใส่7แล้วทด1ที่หลักแสนค่ะ หลักแสน9บวก3เท่ากับ12บวกทด1เท่ากับ13นะคะ ใส่3แล้วทด1ค่ะ ใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ ในหลักล้านก็จะเป็น3บวก2เท่ากับ5บวกทด1เท่ากับ6นะคะ ขีดเส้นใต้ค่ะ หน่วยของมันก็คือกระสอบนะคะ ตอบทวนสิ่งที่โจทย์ถามเหมือนเดิมนะคะ แล้วตอบเป็นเลขไทยก็คือปริมาณน้ำตาลที่ใช้ทั้งหมด 6,375,835 กระสอบค่ะ ต่อมานะคะ ที่ดินแปลงแรกราคา 865,000 บาท ที่ดินแปลงที่ 2 ราคา 97,800 บาท รวมที่ดิน 2 แปลงราคากี่บาทนะคะจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกที่ดินแปลงแรกนะคะ 865,000 บาท เขียนให้อยู่ในกรอบสีชมพูแบบนี้เลย ต่อไปสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่ 2 ก็คือที่ดินแปลงที่ 2 เนี่ย 97,800 บาท คือกรอบสีเหลืองนะคะ แล้วเขาถามว่ารวมที่ดินทั้ง 2 แปลงเนี่ยราคากี่บาท รวมก็คือเอา 2 สีเนี่ยมาบวกกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ 865,000 บวก 97,800 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกเลยนะคะ ก็คือที่ดินแปลงแรกราคา 865,000 บาทค่ะ ต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่2นะคะ คือที่ดินแปลงที่2ราคา 97,800 บาท ขีดเส้นใต้แล้วใส่เครื่องหมายบวกด้วยนะคะ ต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการถามค่ะ คือรวมที่ดิน2แปลงราคา เราก็จะเริ่มบวกที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือ0บวก0เท่ากับ0ค่ะ หลัก10 0บวก0เท่ากับ0หลักร้อย0บวก8เท่ากับ8ใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ ในหลักพัน5บวก7เท่ากับ12ใส่2แล้วทด1ค่ะ หลักหมื่น6บวก0เท่ากับ6บวกทด1เท่ากับ7นะคะ หลักแสน8บวก9เท่ากับ17ใส่17ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำด้วยค่ะ ขีดเส้นใต้2เส้นหน่วยก็คือบาทนะคะ เวลาตอบทวนสิ่งที่โจทย์ถามและตอบเป็นเลขไทยนะคะ ก็คือรวมที่ดิน2แปลงราคา 1,772,800 บาทค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ถามว่าธานีมีเงินในสมุดบัญชี 100,000 บาท ถอนเงินมาซื้อโทรทัศน์ 41,990 บาท ต่อมาฝากเงินเพิ่ม 5,800 บาท ธานีมีเงินในสมุดบัญชีเท่าไหร่ โจทย์กำหนดให้คือธานีมีเงินอยู่เนี่ยในกรอบสีชมพูคือ 100,000 บาทนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าธานีไปถอนเงินออกมา 41,990 บาท แล้วเหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่ เราต้องหาก่อนนะคะว่าธานีเหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของอันนี้ก็คือ 100,000 ลบด้วย 41,990 ค่ะ โจทย์ยังไม่หมดนะคะ โจทย์กำหนดให้อีกว่า ถ้ามันเหลือเงินแล้วเนี่ย แล้วธานีฝากเงินเพิ่มไปอีก 5,800 บาท ก็คือฝากเพิ่มไป ฝากเพิ่มก็คือการบวกเข้าใช่ไหมคะ ถ้าบวกเข้าธานีจะเหลือเงินในสมุดบัญชีเท่าไหร่ สรุปสุดท้ายประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ ก็คืออันแรกเราจะใส่วงเล็บก่อนนะคะ วงเล็บ 100,000 ลบ 41,990 วงเล็บปิดนะคะ บวกด้วย 5,800 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บรรทัดแรกก่อนเลยนะคะ ว่าธานีมีเงินในสมุดบัญชี 100,000 บาท ต่อไปค่ะ ถอนเงินมาซื้อโทรทัศน์ราคา 41,990 บาท ขีดเส้นใต้แล้วใส่เครื่องหมายลบนะคะ เมื่อเราถอนออกแสดงว่ามันจะเหลือเงินในสมุดบัญชีนะคะ แล้วก็ลบกันค่ะ0ลบ0เท่ากับ0หลัก10 0ลบ9ลบไม่ได้ ไปยืมหลักพัน หลักพันไม่มีให้ยืม ไปยืมหลักหมื่น หลักหมื่นไม่มีให้ยืม ไปยืมหลักแสนนะคะ หลักแสนจาก1จะกลายเป็น0ค่ะ ในหลักหมื่น ให้ หลักพันยืมไปนะคะ หลักหมื่นจะเหลือ 9 หลักพันมีอยู่ 10 แต่ว่าให้หลักร้อยยืมไป หลักพันจะเหลือ 9 นะคะ ส่วนหลักร้อยมีอยู่ 10 ให้หลัก 10 ยืมไป หลักร้อยจะเหลือ 9 เพราะฉะนั้นในหลัก 10 จะเป็น 10 ค่ะ หลัก 10 10 ลบ 9 เท่ากับ 1 นะคะ ในหลักร้อย 9 ลบ 9 เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ เราก็ใส่ลูกน้ำนะคะ ในหลักพัน 9 ลบ 1 เท่ากับ 8 นะคะ หลักหมื่น 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 นะคะ แล้วก็ใส่หน่วยของมันด้วยหน่วยคือบาทนะคะ อันนี้คือยังไม่จบนะ ตอบไม่ได้นะคะ ต้องทำต่อนะ โจทย์บอกมาอีกค่ะว่าต่อมาฝากเงินเพิ่ม 5,800 บาท แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เขาค่ะ แล้วเราเอามาบวกกัน เพราะว่ามันเป็นการฝากเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นจะสรุปสุดท้ายแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ ธานีมีเงินในสมุดบัญชี เอามาบวกกันนะคะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนนะ หลักหน่วยคือ0บวก0เท่ากับ0ค่ะ หลัก 10 1บวก0เท่ากับ1ค่ะ หลักร้อย0บวก8เท่ากับ8ค่ะ ใส่ลูกน้ำนะคะ หลักพัน8บวก5เท่ากับ13ใส่3ทด1ค่ะ หลักหมื่น5บวกทด1เท่ากับ6ค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้น หน่วยก็คือบาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายตอบนะคะ ทวนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะ ตอบคือธานีมีเงินในสมุดบัญชี 63,810 บาทค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะกรมประมงปล่อยลูกน้ำลง ปล่อยลูกปลาลงน้ำครั้งแรกนะคะ 1,550,000 ตัว ครั้งที่2น้อยกว่าครั้งแรก 896,500 ตัว รวม2ครั้ง กรมประมงปล่อยลูกน้ำกี่ตัวสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกคือกรอบสีชมพูนะคะ ก็คือปล่อยลูกน้ำครั้งแรกเนี่ย 1,550,000 ตัว ปล่อยอีกครั้งที่2เนี่ย แต่ว่ามันน้อยกว่าใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้ามันน้อยกว่าเนี่ย มันก็จะคือ เราเอามาลบกันแล้วจะได้เป็นครั้งที่2ใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 150,000 1,550,000 ลบ 896,500 นะคะ อันนี้คือเราจะได้เป็นครั้งที่2ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้ครั้งที่2แล้วเขาบอกว่ารวม2ครั้งกรมประมงปล่อยลูกน้ำกี่ ปล่อยลูกปลาลงน้ำกี่ตัวนะคะ เราก็จะเอาครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ยมาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เป็นแบบนี้ค่ะ วงเล็บเปิด 1,550,000 ลบ 896,500 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 1,550,000 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ อันแรกกรมประมงปล่อยลูกปลาลงน้ำนะครั้งแรกนะคะ 1,550,000 ตัว ครั้งที่ 2 น้อยกว่าครั้งแรก 896,500 ตัว เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นครั้งที่ 2 ใช่ไหมคะ ครั้งที่ 2 ปล่อยลูกน้ำลบนะคะ เริ่มลบที่หลักหน่วยนะ หลักหน่วยก็คือ0ลบ0เท่ากับ0นะคะ หลัก 10 0ลบ0เท่ากับ0หลักร้อย0ลบ5ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไปยืมหลักพัน หลักพันไม่มีให้ยืม ไปยืมหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นจาก 5 จะเหลือ 4 นะคะ ในหลัก10ในหลักพันนะคะ จาก 0 ก็จะกลายเป็น 10 แต่ว่าเราให้หลักร้อยยืมไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ 9 หลักร้อยสุดท้ายจะเป็น 10 10ลบ5เท่ากับ 5 ใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ หลักพัน9ลบ6เหลือ 3 หลักหมื่น4ลบ9ไม่ได้ใช่ไหมคะ มายืมที่หลักแสนค่ะ หลักแสนก็คือจาก 5 จะเหลือ 4 นะคะ ในหลักหมื่นก็จะเป็น 14 นั่นเองนะคะ 14ลบ9เท่ากับ 5 นะคะ ต่อไปนะคะ ในหลักแสน4ลบ8ลบไม่ได้ไปยืมหลักล้าน หลักล้านจาก 1 ก็จะกลายเป็น 0 นะคะ เพราะฉะนั้นในหลักแสนก็จะเหลือ 14 14ลบ0เท่ากับ 6 นะคะ อันนี้คือเราได้ครั้งที่ 2 แล้ว เราจะเอาลูกน้ำ ปล่อยลูกน้ำลงน้ำครั้งแรกนะคะ มารวมกับครั้งที่ 2 นะคะ ก็คือ แบบนี้แล้วเราก็ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เอามารวมกัน ดังนั้นคำตอบสุดท้ายเราจะบอกว่ารวม 2 ครั้งกรมประมงปล่อยลูกปลาลงน้ำนะคะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยนะ หลักหน่วยก็คือ0บวก0เท่ากับ0ค่ะ หลัก 10 0บวก0เท่ากับ0หลักร้อย5บวก0เท่ากับ5ใส่ลูกน้ำนะคะ หลักพัน3บวก0เท่ากับ3หลักหมื่น5บวก5เท่ากับ10ใส่0แล้วทด1ค่ะ ต่อไปนะคะ หลักแสน6บวก5เท่ากับ11แต่บวกทด1เท่ากับ12ใส่2แล้วทด1ค่ะ ใส่ลูกน้ำนะคะ ในหลักล้าน1บวก1เท่ากับ2ค่ะ ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่หน่วยหน่วยก็คือตัวขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ตอบรวม2ครั้งกรมประมงปล่อยลูกปลาลงน้ำ 2,203,500 ตัวค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ การ แก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากนักเรียนและ และทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ในคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ